ถ้าญาติพี่น้องเราที่ไม่มีอุดมการณ์เดียวกับเรา การที่เขาเข้ามาในชีวิตเรา มีแต่จะทำให้เรารู้สึกวุ่นวายใจ แล้วถ้าเรายึดเหตุการณ์ที่เรากับเขามีความไม่เข้าใจกันเป็นเหตุให้ ไม่พูดคุยกัน โดยที่เรามุ่งที่จะไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตเรา ทั้งที่เราไม่โกรธและเกลียดเขา เป็นการกระทำที่สมควรหรือไม่คะ ขอบคุณค่ะ
เราไม่โกรธไม่เกลียดนี่ดีแล้วนะดีที่สุดละเราไม่โกรธไม่เกลียดนั่นแหละดีที่สุดละ เราไม่โกรธไม่เกลียดเขาเราเข้าใจเขาเข้าใจเรา เราก็แบบนึงเขาก็แบบนึงความเข้าใจมันก็ต่างกันแต่ก็ไม่โกรธไม่เกลียดกัน เราก็เป็นมิตรกันตามสมควร นะพอไม่โกรธไม่เกลียดกันแล้วก็จบแล้วที่เหลือก็เป็นสมมุติโลกที่เราจะประมาณให้พอเหมาะว่า มันมีสมมุติโลกที่จะต้องสัมพันธ์กันแค่ไหนอย่างไรก็ประมาณตามสมควร นะ ก็ประมาณเอาตามสมควรละสมมุติโลกเป็นยังไงหรือวิบากมันเป็นยังไง นะมันมีวิบากกับสมมุติโลก นะวิบากกรรมที่มันจะต้องได้อยู่ร่วมกัน นะมันมีไหมนะมันมีวิบากที่เลี่ยงไม่ออกหรือเปล่าถ้าเลี่ยงไม่ออกเราก็เต็มใจใช้เวรใช้กรรมไม่โกรธไม่เกลียดไม่ทุกข์ใจอะไร นะอย่าไปโกรธไปเกลียดเขา อย่าไม่ต้องไปกังวลอะไรถ้ามันเลี่ยงไม่ออกจะต้องสัมผัสสัมพันธ์กันก็โอ้โชคดีอีกแล้วลายหมดอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ต้องล้างใจเรา นะล้างใจเราเอาประโยชน์ให้ได้เบิกบานผาสุกให้ได้ นะแต่ถ้ามันเอาหลีกเลี่ยงได้เพราะเห็นว่า ทำกิจกรรมร่วมกันไปมันก็ไม่ได้พากันเจริญขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าเห็นว่ามันไม่ได้พากันเจริญหรือมีสิ่งดีงามเพิ่มขึ้นเราก็พลากห่างไป แล้วก็พักห่างๆไปก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร นะถ้าจำเป็นต้องพบกันด้วยวิบากก็ต้องมี รู้จักใช้เวรใช้กรรมรู้จักสมมุติโลกที่พอเหมาะที่จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่แตกร้าวกัน นะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะนี่แหละรู้จักสัมพันธ์ที่จะอยู่กันอย่างเงี้ย ถ้าใจเราเป็นสุขแล้วเราก็จริงๆก็อยู่กับเขาก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ใจนี่อย่าไปยึดอย่าไปตั้งว่าแน่ถ้าเขามาสัมผัสสัมผัสแล้วเราจะทุกข์ใจเขาไม่มาสัมผัสสัมผัสแล้วเราจะสุขใจ อันนี้มันมีความชังอยู่ มันชอบที่เขาไม่มาชังที่เขามาอยู่ก็ต้องล้างว่าเขาจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ แต่เราก็รู้ว่าถ้าไม่มายุ่งมาเกี่ยวมันก็ดีมันเราจะได้ทำในสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ของเราไปมันก็ดีแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เขาจะต้องมายุ่งมาสัมพันธ์ด้วยเหตุปัจจัยใดๆที่เราเลี่ยงไม่ออกเราก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปนะรู้จักสมมุติโลกก็เชื่อมกันไปนะใช้วิบากไป อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็มีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ นะเราอย่าไปต้องตรวจความยึดมั่นถือมั่นของเราว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอันใดอันหนึ่งแต่ให้รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรเราก็รู้ อะไรที่มันดีกว่าอะไรเราก็รู้แล้วมุ่งให้เกิดตัวนั้นแต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็ต้องเป็นสุขให้ได้ เกิดได้ก็เป็นสุขได้เกิดไม่ได้ก็เป็นสุขให้ได้ อันนี้คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องเกิดได้เท่านั้นจึงจะเป็นสุขเกิดไม่ได้เป็นทุกข์ไม่เอาเราต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นนะเกิดได้ก็เป็นสุขเกิดไม่ได้ก็เป็นสุขมันก็ได้เท่ากันละไม่ลำเอียงเป็นความเป็นกลางละ และเป็นกลางยังมีปัญญา นะอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องเอาประโยชน์ให้ได้อย่างน้อยก็ เป็นกรรมหมดโชคดีขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละที่จะต้องปฏิบัติให้ถูก นะก็ลองไปภาคเพียรดูนะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย เวลาเราหมดเวรหมดกรรมแล้วเนี่ย หมดวิบากจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะพลากห่างออกไปเอง มันจะแยกกันไปเองธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายมันจะแยกกันไปเองถ้ามันร่วมกันไม่ได้มันจะแยกไปเองของมัน มันเป็นสัจจะของมันมันร่วมกันไม่ได้มันจะแยกเองของมันเราไม่ต้องไปกังวลไปทุกข์ไปอยากหรอกมันจะเป็นไปเอง มันจะแยกเองของมันมันจะห่างไปเอง ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย นี่แหละเราก็ไม่ผลักดันไม่กดดันใครให้มาเป็นเหมือนเรา นะใครจะมาก็มาใครจะไปก็ไป นะไปสู่ที่ชอบที่ชอบของใครของเรา เราก็ชอบแบบเราเขาก็ชอบแบบเขา <laughs> แต่ละคนก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบของใครของเราไป นะไม่ผลักดันไม่กดดัน <coughs> ทำตัวอย่างที่ดีให้ดู เปิดเผยข้อมูลดีๆออกไป เรามีความสุขกับการทำแบบของเราเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปตามสมเหมาะสมควร นะเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขา เนี่ยถ้าเราปล่อยวางได้ก็ไม่มีอะไรทุกข์ นะ ก็ลองฝึกจิตเราให้ดีนะตัวดีๆมันมีความยึดมั่นถือมั่นแง่ไหนเชิงไหนไหมหัวใจสำคัญคือล้างความยึดมั่นถือมั่นให้ได้นั่นคือข้อที่หนึ่งคือต้องสุขสบายใจไร้กังวลในทุกสถานการณ์ให้ได้ นะถ้าเป็นอย่างเรามุ่งหมายก็ดีนะไม่เป็นอย่างใจเรามุ่งหมายก็ดีดีคนละแบบ นะเป็นอย่างใจมุ่งหมายก็เป็นดีที่ได้อาศัย นะไม่เป็นอย่างใจที่มุ่งหมายก็ร้ายที่ได้ชดใช้ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น เนี่ย เราต้องล้างให้ได้โดยเราก็รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรแล้วพยายามทำให้เกิดดีนั้นเท่าที่จะทำได้ นะถ้าทำไม่ได้ก็พร้อมที่จะรับสภาพที่ตรงกันข้าม สภาพที่ไม่เป็นดั่งใจเราหมาย นะสภาพไม่ดีหรือไม่เป็นดั่งใจเราหมายด้วยใจที่เป็นสุข นะรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นหัวใจสำคัญความสำเร็จเนี่ย ก็คือใจเราไร้ทุกข์ไม่ใช่ ทำให้เขานั้นได้ดั่งใจเราสำเร็จนะ ความสำเร็จนั้นไม่ใช่ว่าเขามีพฤติกรรมที่ได้ดั่งใจเราสำเร็จตามใจเราต้องการไม่ใช่ นะความสำเร็จก็คือ นะเราไม่ทุกข์ นะใจเราไร้ทุกข์ใจเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะสำเร็จเมื่อหรือไม่สำเร็จเมื่อเราได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วหรือได้ทำอย่างพอเหมาะพอดีแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของชีวิตเราคือล้างทุกข์ใจให้สำเร็จ ส่วนพฤติกรรมที่จะสัมผัสสัมพันธ์กันนั้นมันจะเป็นอย่างที่เรามุ่งหมายหรือไม่มุ่งหมายก็ได้ เมื่อพยายามทำเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะแต่ก็อย่าให้มันแตกร้าวกันมันไม่ดีบาดหมางกันแตกร้าวกันมันไม่ดีต้องรู้จักนะสมมุติโลกนะให้มันเนียนๆหน่อย นะจะคบกันให้มันเนียนๆหน่อยจะพรากห่างก็ให้มันเนียนๆหน่อย <laughs> นะ มันก็จะเป็นของมันเองไม่ต้องไปใจร้อนอะไรหรอกธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย มันจะเป็นไปตามธรรมของมัน นะ อ้าวก็ทำให้มันถูกต้องกันแล้วกัน เชิญท่านต่อไป
คำถามต่อไปนะคะ จากคุณยุ